สวัสดีค่ะ เป็นรีวิวกระสอบ เสื้อลูกไม้นะคะ แนวเกาหลีนะคะ โทนสีดำนะคะ กับสีขาวแล้วก็สีครีมเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่มีสีสดๆอื่นปนนะคะ ปนเหมือนกันแต่ว่าน้อยมากนะคะ กระสอบนี้อยู่ที่ราคา 11,500 บาทนะคะ ของมีจำกัดค่ะ เข้ามา 30 ลูกนะคะ ตอนนี้เหลือ ประมาณ 10 ต้นๆเองนะคะ เดี๋ยวพี่มดเช็คสต็อกอีกรอบนะคะ ก็สนใจก็โทรกันเข้ามาที่ 0838823918 นะคะ หรือ Line tul2hand นะคะ TUL เลข 2 HAND hand ที่แปลว่ามือนะคะ หรือจะเข้ามาที่ โกดังโรงเกลือบางบอนก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง tul2hand โรงเกลือบางบอนแห่งนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของโกดังค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อน สวัสดีครับผม